นี่คือรูปของโรงพยาบาลหลาย ๆ แห่งในเยอรมนีไอ้ตึกที่ควันออกมาเยอะ ๆ ตรงนั้นนั่นแหละ มันจะมีรถบัสสีเทาครับขับพาผู้ป่วยเต็มคัน มาส่งที่โรงพยาบาลพวกเนี้ยทุกวันวันละหลาย ๆ คัน ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เริ่มสงสัยกันครับว่าทำไมขามาผู้ป่วยมาเต็มคันรถบัสเลย แต่ทำไมขากลับรถบัสกลับโล่งทุกคัน ไม่มีใครเคยได้เห็นผู้ป่วยคนไหนกลับออกมาจากโรงพยาบาลแห่งนั้น แม้แต่คนเดียว PM 2.5 จากปล่องควันของโรงพยาบาลครับที่ไม่รู้มันเผาอะไรนักหนาปล่อยควันออกมาทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน พอฝนตกปุ๊บ พวกควันพวกฝุ่นพวกเนี้ยมันก็ตกลงมาพร้อมกับฝน แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ฝุ่นนี่สิ มันมีเส้นผม มันมีเศษกระดูกมนุษย์ตกลงมาพร้อมกับฝนด้วยกลิ่นของความตายฟุ้งไปทั้งเมืองครับ นี่คือยุคสมัยที่โรงพยาบาลในเยอรมนีไม่ได้มีไว้รักษาคนป่วย แต่มีไว้กำจัดคนป่วย วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของโครงการลับอันหนึ่งของเยอรมันแล้วกันที่ชื่อว่า Aktion T4 หรือผมจะเรียกว่าโปรแกรม T4 แล้วกัน ก่อนอื่นครับเราต้องย้อนไปที่ต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนครับ เราต้องย้อนกลับไปยุคกรีกโบราณ คือตอนนั้นครับมันมีคำคำหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาครับคำคำนี้คือคำว่า eugenic นิยามของมันครับคือการพัฒนาแล้วก็ควบคุมคุณภาพของประชากร โดยการเสริมเฉพาะ character ที่เด่นๆ แล้วก็กำจัด character ด้อยออกจากสังคม ประชาชนทุกคนจะมี rate แล้วก็มีคะแนนเป็นของตัวเองครับ ใครก็ตามครับที่มี character ที่เด่น ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นสูง จะรูปหล่อจะบ้านรวย จะเป็นนักรบจะเป็นผู้กล้าที่ไปปราบจอมมารหรืออะไรก็ตามแต่ คนพวกนี้จะจัดอยู่ในเกณฑ์ที่มีคะแนนสูงครับ ในทางตรงกันข้ามครับ คนที่หน้าตาไม่ดีฐานะก็ไม่ดีอ่อนแอ คนพวกนี้ก็จะได้คะแนนน้อยครับ นี่คือกลุ่มคนที่มี character ด้อยที่ไม่ผ่านอย.และเด็กที่เกิดมาจากกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นเด็กที่ไม่คู่ควร แล้วก็จะโดนเอาไปเฟี้ยงลงเหวเหมือนใน Lion King นี่คือการควบคุมพันธุ์มนุษย์ครับเพื่อให้ generation ถัดไปเพื่อให้รุ่นถัดไปมีเฉพาะ character ที่ดี character ที่สังคมต้องการออกมาเท่านั้น ต่อมาครับพอเวลาผ่านไปนานๆเข้านานๆเข้า มนุษย์เราก็เจริญขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งศตวรรษที่ 19 มนุษย์เราได้รู้จักกับสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ายีน โครโมโซม แล้วก็พันธุกรรม แล้วอยู่ดีๆ ไอ้คำว่า eugenic เนี่ย มันก็ถูกเอากลับมาใช้ในสังคมอีกครั้ง นำโดยพวกนักวิทยาศาสตร์ พวกชนชั้นสูง ชนชั้นนำทั้งหลาย ที่มองว่า character ที่เด่นเท่านั้นที่ควรจะได้ไปต่อ เริ่มต้นจากในอังกฤษครับ แล้วก็เริ่มลามไปทั่วยุโรป แล้วก็รัฐอาณานิคมของอังกฤษ อย่างอเมริกา แคนาดา แล้วก็ออสเตรเลีย concept ที่ว่าเราจะต้องพัฒนาคุณภาพประชากรของเรา เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของเราเนี่ยมันแข็งแกร่ง แล้วก็superior กว่าใครๆเขา และไอการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องกำจัดยีนด้อย หรือว่า character ที่เขาไม่ต้องการเนี่ยออกไปจากสังคม คนที่มี character ด้อยเหล่านี้ห้ามมีลูก คนจน คนผิวสี คนพื้นเมืองที่เป็นเจ้าของที่ที่ไปยึดประเทศเขามา คนติดเหล้า คนสติไม่ดี คนพิการ คนรักร่วมเพศ หรือว่าคนที่มีโรคติดต่อทางพันธุกรรม ยีนของคนกลุ่มนี้ครับจะต้องไม่ได้ไปต่อใน generation ถัดไป มันก็เลยมีพวกกฎหมาย eugenic law ทั้งหลายออกมา ไม่ว่าจะเป็นการห้ามแต่งงานระหว่างคนขาวกับคนดำ การแอบทำ mass sterilization หรือว่าการแอบทำหมันประชาชนกลุ่มที่เขาไม่ต้องการทิ้งไปเลย และการแอบทำหมันที่ว่าเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าแอบคือเจ้าตัวไม่รู้เรื่อง เจ้าตัวอาจจะป่วยเป็นหวัดไปหาหมอนิดหน่อย หมอก็ให้ยามารักษา แล้วก็ฉีดยาทำหมันให้โดยที่ไม่รู้ตัว รู้ตัวอีกทีก็คือมีลูกไม่ได้ไปแล้ว ตอนนั้นครับอเมริกากับอังกฤษเป็นผู้นำด้านนี้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเผาอเมริกาครับ เรื่องของอเมริกาเราจะเก็บไว้คลิปอื่นแล้วกัน เรากลับมาที่เยอรมันครับ ตอนนั้นเยอรมันก็เป็นชาติที่เขาค่อนข้างจะคลั่งเอามากๆ ในเรื่องของความ purity ความ superior ของความเป็นชาวอารยันของเขา คนเยอรมันจะต้องเป็นชาวอารยันสายเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น ยิ่งผมทองยิ่งตาฟ้าด้วยนี่ยิ่งเป็นชาวอารยันเกรดพรีเมียม เยอรมันเขาก็มีกฎหมาย eugenic law ของตัวเองเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะการห้ามแต่งงานระหว่างคนอารยันกับคนไม่อารยัน การให้กำเนิดโปรเจกต์ Lebensborn ที่เป็นโครงการที่ให้ปั๊มลูกปั๊มเด็กชาวอารยันสเปคนาซีออกมาเยอะๆ การสนับสนุนการทำแท้งในกรณีที่เด็กในครรภ์ไม่ใช่เด็กชาวอารยัน การห้ามยุ่งสุงสิงกับคนยิว หรือว่าการแอบทำหมันหมู่ คนเยอรมัน 400,000 กว่าคน ที่มียีนที่รัฐไม่ต้องการ แต่สำหรับเยอรมันครับ เจาะจงหน่อยก็คือพรรคนาซีนั่นแหละ เขารู้สึกว่าแค่นั้นมันยังไม่พอครับ ที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยมันเหนือกว่าคนอื่น เหนือกว่าคนอเมริกัน เหนือกว่าพวกอังกฤษที่ตอนนี้เป็นผู้นำเทรนด์ด้าน eugenic อเมริกากับอังกฤษเขาไปไหนถึงไหนกันแล้ว ถึงเวลาที่เยอรมันต้องหาวิธีที่มันดีกว่านี้ และแล้ววันหนึ่งในปี 1933 ครับ เด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าเจอร์ฮาร์ด เคิร์ชมาผมไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ภาษาเยอรมันอ่านโคตรยาก เอาเป็นว่าเด็กคนนี้เขาได้ลืมตาดูโลกครับ แต่ด้วยความที่เขาเกิดมาพิการพ่อของเขาครับริชาร์ดมองว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นปีศาจก็คล้ายๆกับเรื่อง Changeling ที่ผมเคยเล่านะครับที่ว่าพ่อแม่รับไม่ได้ที่ลูกตัวเองเกิดมาพิการก็เลยอ้างว่านี่แหละเป็นปีศาจไม่ใช่ลูก นายริชาร์ดคนนี้ครับเขาก็พยายามหาวิธีทำทุกวิถีทางที่จะกำจัดลูกของตัวเอง เขาติดต่อไปหาหมอหลายๆคน ขอให้ช่วยทำให้ลูกของเขาเนี่ยพ้นทุกข์หน่อย แน่นอนครับว่าไม่มีหมอคนไหนเอาด้วยหรอก ริชาร์ดที่เขาอยากจะกำจัดลูกตัวเองใจจะขาดแล้วแต่ไม่มีใครช่วยเขาได้เลย ริชาร์ดก็เลยเขียนจดหมายไปหาเขาคนนั้นครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร ริชาร์ดเขียนจดหมายไปหาเอดอล์ฟฮิตเลอร์ครับเล่าอาการของลูกชายทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็ขอให้ช่วยทำให้ลูกของเขาเนี่ยพ้นทุกข์หน่อยฮิตเลอร์ครับที่เขาเชื่อสุดใจมาแต่ไหนแต่ไรละว่าแค่การจับทำหมันประชาชนที่มียีนที่เขาไม่ต้องการอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดชาวอารยันของเขาให้มัน level up ไปกว่านี้ได้หรอก มาตรการที่ดีที่สุดควรจะเป็นการถอนรากถอนโคนกำจัดต้นตอของยีนที่เขาไม่ต้องการตั้งแต่ต้นๆประชาชนชาวเยอรมันทุกคนจะต้องเป็นคนอารยันที่ perfect เท่านั้น ใครที่ไม่ perfect ถือว่าเป็น product ที่มีชำรุดไม่ผ่าน QC ถือว่า defect และ product ที่ชำรุดก็จะต้องถูกกำจัด แต่ว่านะครับการจะฆ่าประชาชนของตัวเองด้วยเหตุผลส้นตึกแบบนี้ ในช่วงที่บ้านเมืองสงบสุขแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ประชาชนไม่มีทางยอมอย่างแน่นอน แต่ว่านะครับถ้ามันเป็นช่วงสงคราม มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะงั้นครับนายฮิตเลอร์ครับเขาก็ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปกับแผนชั่วของเขาครับ เขาต้องค่อยๆเริ่มอย่างช้าๆ อย่างเนียนๆ แล้วเด็กชายเจอฮาร์ดคนนี้ครับ ก็เป็นเหยื่อรายแรกของโปรแกรม T4 หรือไอแผนชั่วที่ว่านี้ฮิตเลอร์ก็ส่งหมอไปตรวจเด็กชายเจอฮาร์ดครับ หมอก็วินิจฉัยว่าอาการของเด็กคนนี้มันเกินกว่าที่จะรักษาได้ แล้วก็ทำให้เด็กคนนี้พ้นทุกข์ด้วยการฉีดยาพิษนะ ในใบมรณบัตรเขียนสาเหตุการตายปลอมๆขึ้นมาว่าเสียชีวิตจากหัวใจอ่อนแอ3 อาทิตย์หลังจากนั้นครับเขาก็เอาโมเดลที่เขาใช้กับเด็กชายเจอฮาร์ดเนี่ยมาใช้กับเด็กชาวเยอรมันทั่วทั้งประเทศครับ สภาผ่านร่างกฎหมายใหม่ให้เด็กเกิดใหม่ทุกคนต้องขึ้นทะเบียนสถานะของเด็ก จะมีช่องเพิ่มขึ้นมาครับให้หมอกรอกว่าเด็กคนนี้ที่เพิ่งคลอดเพิ่งออกมาจากพุงแม่สดๆร้อนๆเนี่ยสมประกอบ หรือว่า defect เด็กที่เกิดมาป่วยพิการเป็นดาวน์ออทิสติก มีโรคประจำตัวจะต้องถูกกำจัด แน่นอนครับว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะยอมให้รัฐกำจัดลูกตัวเองหรอกเนาะยกเว้นริชาร์ดนะ เพราะงั้นครับรัฐก็เลยสวมบทนาซีการละครครับทำเป็นว่าเขาจะพาเด็กที่เกิดมาผิดปกติเนี่ยไปรักษาที่สถาบันสุดไฮเทคของรัฐ เพื่อให้เด็กเนี่ยกลับมาหายดีสมประกอบ 100% อีกครั้ง แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้ พ่อแม่เด็กครับใครๆก็อยากให้ลูกตัวเองหายดี ก็ยินดีประเคนลูกตัวเองให้กับรัฐไปเลย เด็กก็จะถูกส่งไปรักษาที่สถาบันสุดไฮเทคครับซึ่งแน่นอนมันคือฉากบังหน้า ฉากหลังจริงๆ คือ Killing Center ครับหรือว่าศูนย์กำจัดนั่นแหละ หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ครับใบมรณบัตรก็จะถูกส่งกลับมาให้พ่อแม่ ในใบมรณบัตรก็จะลงสาเหตุการตายปลอมๆมาให้ แบบเดียวกับใบมรณบัตรของเด็กชายเจอฮาร์ดนั่นแหละ โมเดลเดียวกันเป๊ะ ต่อมาครับวันที่ 1 กันยาปี 1939 เยอรมันบุกโปแลนด์ นี่ถือเป็นการเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 แบบ Official แผนกำจัดยีนกำจัด character ที่ไม่ถูกใจฮิตเลอร์ก็ดำเนินไปอีกขั้นครับด้วยความที่ตอนนี้อย่างที่บอกมันเป็นสภาวะสงครามแล้วเนาะรัฐบาลมีอำนาจเต็มเขาคุมสื่อเขาคุมพรอพากันดาตอนนี้รัฐจะกำจัดใครก็ได้ละและสำหรับนายฮิตเลอร์ครับการกำจัดแค่เด็กแรกเกิดอย่างเดียวมันไม่พอครับถึงเวลายกระดับไปเด็กโตบ้างเด็กโตคนไหนที่เกิดมาไม่ครบ32มีโรคประจำตัวมีโรคทางพันธุกรรมพูดง่ายๆก็คือเป็น product ที่ชำรุดในสายตาของรัฐบาลจะต้องถูกส่งไปสถาบันรักษาสุดไฮเทคของรัฐ และด้วยความที่นี่เป็นสภาวะสงครามครับรัฐมีอำนาจเต็มและจะทำอะไรก็ได้กับประชาชนของตัวเองถ้าพ่อแม่เด็กไม่ยอมให้ความร่วมมือกับรัฐไม่ยอมส่งลูกตัวเองไปรักษาพ่อแม่ก็จะถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานในค่ายแรงงานหรือว่าค่ายกักกันเพราะงั้นครับพ่อแม่ชาวเยอรมันส่วนใหญ่ก็เลยต้องยอมส่งลูกตัวเองไปแล้วก็แลกใบมรณบัตรกลับมาแต่นั่นก็ยังไม่พออีกนั่นแหละครับพวกเบื้องบนพวกระดับสูงของพรรคนาซีที่เขาก็มีความเชื่อแบบเดียวกันกับฮิตเลอร์เนี่ยเขามองว่าแค่เด็กอย่างเดียวมันไม่พอแล้วถึงเวลายกระดับไปใช้กับผู้ใหญ่ด้วยเขาก็เริ่มจากโปแลนด์ก่อนครับโรงพยาบาลจิตเวชสถานที่พักพิงบ้านพักคนชราหรือคลินิกต่างๆจะถูกเคลียร์ครับผู้ป่วยทุกคนจะถูกจับมาทดลองครับนาซีต้องการจะหาวิธีกำจัดคนที่มันประหยัดใช้เวลาน้อยแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่สุดและในที่สุดเขาก็ได้คำตอบครับว่าวิธีที่ cost efficient ที่สุดในการกำจัดคนที่เขาไม่ต้องการ ก็คือ ห้องรมแก๊สทีนี้ไอ้ห้องรมแก๊สที่ว่าเนี่ยก็ถูกเอากลับเข้ามาใช้ในเยอรมันครับด้วยความที่มันเป็นช่วงสงครามเนาะพูดรอบที่3แล้วทหารที่ไปรบเพื่อประเทศเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นชาวอารยันที่มีคุณภาพเป็นชาวอารยันที่มียีนของนักรบในทางตรงกันข้ามครับคนที่ไม่ได้ไปรบคนพวกนี้ถือว่าเป็นพวกไร้ประโยชน์รัฐบาลก็เลยต้องเคลียร์เตียงในโรงพยาบาลเนี่ยให้กับทหารที่ไปรบแล้วก็บาดเจ็บมาวิธีการเคลียร์เตียงที่ว่าครับคือการกำจัดเจ้าของเตียงคนก่อนสถาบันจิตเวชโรงพยาบาลบ้านพักคนชราศูนย์พักพิงคลินิกหรืออะไรก็ตามจะต้องส่งข้อมูลผู้ป่วยให้กับรัฐครับผู้ป่วยคนไหนที่อยู่มานานเกิน5ปีติดเตียงไม่ใช่ชาวอารยันพิการอัลไซเมอร์เป็นอัมพาตหรือว่าป่วยจิตเวชชื่อของคนกลุ่มนี้ครับจะต้องถูกส่งให้กับรัฐพวกหมอพวกพยาบาลตอนนั้นครับเขาก็เข้าใจว่าอ๋อรัฐบาลกำลังจะแยกระหว่างคนที่สามารถเกณฑ์ไปใช้แรงงานได้กับคนที่ป่วยเกินกว่าจะเกณฑ์เอาไปใช้แรงงานได้หมอที่เขาอยากจะช่วยคนไข้ของเขาครับไม่อยากจะให้คนไข้ของตัวเองเนี่ยถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานก็จะใส่อาการป่วยของคนไข้เนี่ยให้มันหนักๆให้มันเข้าเกณฑ์ของรัฐ หารู้ไหมครับว่าเขาไม่ได้ช่วยคนไข้ของตัวเองหรอกเขาเพิ่งจะเซ็นใบมรณบัตรให้กับคนไข้ของตัวเอง รัฐบาลครับก็ทำเป็นว่าเขาได้เตรียมโรงพยาบาลสุดไฮเทคไว้ให้สำหรับกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้ไว้แล้วโดยเฉพาะผู้ป่วยทุกคนในประเทศที่เข้าเกณฑ์ที่ว่ามาเมื่อกี้จะต้องถูกย้ายมาที่โรงพยาบาลที่รัฐเตรียมไว้ให้นี่ฉากหน้าคือโรงพยาบาลธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งที่มีปล่องควันใหญ่เป็นพิเศษฉากหลังคือ Killing Center หรือก็คือโรงเชือดดีๆนี่แหละพวกทหารหน่วย SS แล้วก็หมอของนาซีครับก็จะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมารับตัวผู้ป่วยไปรถบัสสีเทาครับจะขับไปรับผู้ป่วยที่ถูกมาร์กว่า defect จากทั่วทั้งประเทศไปส่งที่โรงพยาบาลปลอมๆของนาซีพวกนี้พอมาถึงโรงพยาบาลครับผู้ป่วยทุกคนก็จะได้รับการตรวจร่างกายแบบพอเป็นพิธีให้มันเนียนๆนะและหลังจากการตรวจร่างกายเสร็จครับผู้ป่วยทุกคนจะได้รับสติกเกอร์ครับสีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลืองสีแดงคือฆ่าทิ้งแล้วเอาไปเผาสีส้มคือฆ่าทิ้งแล้วเอาไปผ่าทดลองสีเหลืองคือฆ่าทิ้งแล้วเอาไปผ่าถอนฟันทองออกจากปากแล้วก็เหมือนเวลานอนโรงพยาบาลนั่นแหละครับผู้ป่วยทุกคนจะต้องเปลี่ยนไปใส่ชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลพวกหมอกับพยาบาลเนี่ยเขาก็จะพาผู้ป่วยไปเปลี่ยนชุดที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ที่อยู่ชั้นใต้ดินพอทุกคนเข้าไปในห้องเรียบร้อยปุ๊บประตูก็จะถูกล็อกแล้วปุ่มก็จะถูกกด อากาศจะถูกสูบออกจากห้องแล้วคาร์บอนมอนอกไซด์ก็จะถูกอัดเข้าไปในห้องลมแก๊สทุกคนที่อยู่ข้างในพอทุกอย่างเรียบร้อยครับหมอกับพยาบาลเขาก็จะย้ายร่างของคนไข้เนี่ยไปห้องข้างๆที่มีเตาเผารอพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะพาคนไข้กลุ่มถัดไปเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็วนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกวันไม่กี่วันหลังจากนั้นครับญาติของผู้ป่วยก็จะได้รับใบมรณบัตรปลอมๆพร้อมกับสาเหตุการตายปลอมๆทั้งประเทศมีศูนย์ Killing Center แบบนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 แห่งแต่ก็เหมือนเรื่องชั่วๆส่วนใหญ่ในประวัติศาสตร์ของเรานั่นแหละครับที่สุดท้ายมันก็จะค่อยๆรั่วออกมาอย่างช้าๆชาวบ้านครับที่เขาอยู่แถวนั้นเห็นรถบัสสีเทาขับผ่านหน้าบ้านตัวเองทุกวี่ทุกวันวันละหลายๆคันขามาผู้ป่วยมากันเต็มคันขากลับไม่เคยเห็นผู้ป่วยออกมาแม้แต่คนเดียวไหนจะควันจากปล่องควันของโรงพยาบาลที่มันปล่อยควันออกมาตลอด 24 ชั่วโมงมาพร้อมกับเส้นผมมาพร้อมกับเศษกระดูกคนไหนจะข่าวลือต่างๆที่มันฟุ้งไปทั่วเลยว่าพวกเบื้องบนพวกระดับสูงของพรรคนาซีเนี่ยแห่กันเช็คเอาท์ญาติของตัวเองออกจากโรงพยาบาลออกจากสถาบันจิตเวชแล้วก็เอาไปรักษาที่บ้านตัวเองทั้งที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงกว่ากันเยอะไหนจะพวกหมอที่เขามีข้อมูลวงในและเขาพยายามช่วยผู้ป่วยของเขาโดยการวินิจฉัยโรคคนไข้ของเขาใหม่หมดเลย หรือไม่ถ้าเขาทำได้เขาก็ไล่คนไข้ของเขากลับบ้านเลยไหนจะกฎของไอ้โรงพยาบาลสุดไฮเทคนี่ที่ว่าห้ามญาติผู้ป่วยเข้าเยี่ยมผู้ป่วยเป็นอันขาดไหนจะใบมรณบัตรที่ส่งมาถึงครอบครัวแบบไวเกินเหตุผู้ป่วยเพิ่งขึ้นรถบัสสีเทาไป2ชั่วโมงใบมรณบัตรมาส่งถึงบ้านละตอนนี้โปรแกรม T4 ไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วครับทุกคนรู้กันหมดแค่ไม่มีใครกล้าพูดประชาชนเขาไม่ทนกันอีกต่อไปละแล้วคนเขาก็ออกมาประท้วงกันทั่วทั้งเยอรมันออสเตรียแล้วก็โปแลนด์นี่เป็นการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดในยุคสมัยของฮิตเลอร์แล้วนายเอดอล์ฟฮิตเลอร์ครับที่เขาเป็นตัวร้ายในสายตาชาวโลกแล้วเขาไม่อยากจะเป็นตัวร้ายในสายตาของคนประเทศตัวเองเขาไม่อยากจะดูแย่ไปกว่านี้ละเพราะงั้นเขาก็ออกมาประกาศยุติโปรแกรม T4 อย่างเป็นทางการ ให้ประชาชนอุ่นใจยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดตั้งแต่เริ่มโครงการครับอยู่ที่ 70,000 คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนเยอรมันนี่แหละ แต่ว่านะครับมันยังไม่จบด้วยความที่นาซีที่เป็นตัวร้ายในหน้าประวัติศาสตร์ของเราครับ เขาก็ต้องทำตัวให้สมเป็นตัวร้ายอะนะในเมื่อตอนนี้เขากำจัดคนของตัวเองไม่ได้ละงั้นเขาต้องเปลี่ยนวิธีครับเขาต้องหันไปกำจัดคนยิวให้ได้มากที่สุดแทนพวกบุคลากรพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงพวกเทคโนโลยีห้องลมแก๊สเนี่ยก็เลยถูกย้ายออกจากเยอรมันครับแล้วก็ถูกเอาไปใช้กับคนยิวในค่ายกักกันทั่วยุโรปแทนพวกนาซีได้บทเรียนจากโปรแกรมของ T4 มาแล้วครับว่าถ้าการขนคนไปห้องลมแก๊สบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยมันจะเริ่มมีพิรุธชาวบ้านเขาจะเริ่มสงสัยเพราะงั้นครับเขาก็ต้องเปลี่ยนวิธีแทนที่จะขนคนไปที่ห้องลมแก๊สงั้นเขาก็ขนห้องลมแก๊สไปหาคนแทนห้องลมแก๊สก็เลยถูกวิวัฒนาการครับไปเป็นรถตู้ลมแก๊สหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Soul Killer มันคือรถตู้ที่ข้างนอกดูเหมือนรถขายไอติมรถขายกาแฟธรรมดาธรรมดาแต่ข้างในคือห้องลมแก๊สไอ้รถตู้ Soul Killer อันเนี้ยถูกใช้ในการกำจัดคนป่วยที่เขาหมดประโยชน์แล้วใช้แรงงานอะไรไม่ได้แล้วในค่ายกักกันของนาซี ตัดภาพกลับมาที่เยอรมันครับพวกบุคลากรที่เหลือที่ไม่ได้ถูกส่งไปตามค่ายกักกันต่างๆเขาก็แอบทำโปรแกรม T4 ต่อกำจัดคนเยอรมันด้วยกันเองเนี่ยแหละต่อแบบลับๆด้วยความที่ตอนนี้เขาไม่มีห้องลมแก๊สแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้วิธีการจับคนอดอาหารหรือไม่ก็การฉีดยาพิษแทนเปลี่ยนจากการเผาศพมาเป็นการฝังแทนชาวบ้านจะได้ไม่สงสัยหลังสงครามโลกครั้งที่2จบไป3อาทิตย์ครับทหารอเมริกันเขาก็ออกไปหาหลักฐานการกระทำผิด war crime ของพรรคนาซีแล้วเขาก็บุกมาตรวจที่โรงพยาบาลนี้แล้วก็เจอหลักฐานทั้งหมดแบบคาตาไม่ว่าจะเป็นหมอกับพยาบาลที่กำลังฆ่าคนไข้ต่อถึงแม้ว่าประเทศตัวเองจะแพ้สงครามไปแล้วก็ตามไหนจะผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่ไหนจะกองศพที่ยังฝังไม่หมดไหนจะเอกสารแล้วก็ประวัติผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มโครงการ ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดครับจากโปรแกรม T4 ตั้งแต่เริ่มยันจบอยู่ที่ประมาณ 270,000 ถึง 300,000 คน ก็เนาะไอ้คำว่า eugenic เนี่ยจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งกลายเป็นความเชื่อ ที่ทำให้คนเราฆ่าแกงกันได้ขนาดนี้ ก็นั่นแหละครับ Aktion T4 หรือโปรแกรม T4 อีกหนึ่งความโหดร้ายของมนุษย์เราที่หนังสือเรียนไม่ยอมสอน